สวัสดีครับผมพบกับผมต้อง ZABVIEW อีกแล้วนะครั
Okay.
บอยู่ในช่วงนี้นะผมก็คือช่วงแซบฟันนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้ของเราได้รับการสนับสนุนโดยดูดวงไพ่ยิปซี chillchilltarot นะครับผมซึ่งเนื่องจากเดือนนี้นะครับผมเป็นเดือนกุมภาพันธ์หรือที่เราเรียกกันว่าเดือนแห่งความรักนะครับทาง chillchilltarot นะครับผมเขาก็เลยมอบเกมสนุกๆให้เราได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับโดยกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นนี้นะครับผมจัดขึ้นในหัวข้อความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไกลแค่ไหน นะครับผมเอาละครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้คำตอบนะฮะว่าความสัมพันธ์ของเราที่เราคบอยู่เนี่ยจะไปต่อหรือว่าจะต้องจบลงนะครับผมก็มาลองร่วมทำนายไปกับกิจกรรมของ chillchilltarot กันเลยนะครับผมเอาละฮะทีนี้กติกาที่ผมจะให้ร่วมเล่นนะครับก็คือผมจะให้หมายเลขตั้งแต่1ถึง4นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยผู้ชมทางบ้านนะก็เลือกเลยครับว่าเราเนี่ยอยากจะเลือกหมายเลขอะไรตั้งแต่1ถึง4นะครับผมโดยผมเนี่ยจะให้เวลาการเลือกไปทั้งหมด5วินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วตัวเลข1ถึง4อยากได้เลขไหนเริ่มเลยครับผม โอเคผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้หมายเลขในดวงใจแล้วนะครับทีนี้มาลองดูความหมายของแต่ละหมายเลขดีกว่านะครับผมที่เราสุ่มได้นะครับมาดูความหมายแรกของหมายเลข1ฮะกรณีของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะครับมาดูความหมายกันเลยดีกว่านะครับกองนี้ช่วงแรกความสัมพันธ์เหมือนจะไปได้ดีดูมีโอกาสได้พัฒนาไปถึงขั้นจริงจังและชัดเจนกันได้แต่พอคุยๆไปก็กลับมีความคลุมเครือหรือซับซ้อนเริ่มไม่ชัดเจนบางช่วงก็เงียบหายจากกันบ่อยและหาโอกาสคุยกันได้ยากขึ้นดูมีระยะห่างความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะใครสักคนเหมือนยังอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่อยากโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับคนที่ใช่มากกว่านี้บางคู่อาจจะมีปัญหาเก่าที่ค้างคาใจกันอยู่หรือมีประเด็นเรื่องของคนเก่าเพิ่มเข้ามาทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์มีความอึดอัดกดดันเป็นบางช่วงส่งผลให้ความสัมพันธ์พัฒนาได้ยากขึ้นและเป็นแบบนี้บ่อยๆจนเริ่มมีคนที่ทนไม่ไหวแล้วอยากถอยออกไปใช้ชีวิตของตัวเองตามปกติดังนั้นบทสรุปของความสัมพันธ์อาจจะเป็นได้แค่คุยกันได้พึ่งพาอาศัยหรือให้ความช่วยเหลือกันได้เท่านั้นครับทีนี้ไปดูสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคนไหนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วเลือกเบอร์1นะครับมาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง กองนี้มีเกณฑ์ปัญหารุนแรงขึ้นในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์เหมือนจะหยุดนิ่งไประยะหนึ่งหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาจุกจิกตามมาเรื่อยๆหรือมีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันหรือเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันส่งผลให้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่แต่ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น สุดท้ายปลายทางก็มีโอกาสกลับมาอยู่ในชีวิตกันเหมือนเดิม เพราะมีความรู้สึกผูกพันกันมาก และรู้จักนิสัยกันดี จนไม่สามารถหาใครมาแทนได้ เลยอยากกลับมาพูดคุยกันอยู่เสมอ ถึงจุดจุดหนึ่งถ้าใครสักคนเริ่มมีความมั่นคงในชีวิต หรือมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว ความสัมพันธ์ถึงมีความมั่นคง ยืนยาว และมีโอกาสลงเอยด้วยการอยู่ด้วยกันนั่นเองครับ สำหรับคนมีคู่นะครับที่เลือกเบอร์1เนี่ยมีเกณฑ์ก็ดีเหมือนกันนะผมว่าทีนี้ไปดูต่อสำหรับไพ่เบอร์2กันดีกว่านะครับสำหรับคนที่เลือกเบอร์2นะครับผมอันนี้จะเป็นสถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับคนไหนที่มีสถานะที่ไม่ชัดเจนและเลือกไพ่เบอร์2มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงช่วงแรกความสัมพันธ์ดูมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาไปได้ไกลมากเพราะใครสักคนอาจมีบุคลิกที่ค่อนข้างตรงสเปคของอีกฝ่ายหนึ่งแต่พอคุยไปได้ระยะหนึ่งความสัมพันธ์กลับเริ่มนิ่งหรือมีความน่าเบื่อมากขึ้นเพราะใครสักคนเอาแต่สนใจเรื่องของตัวเองเช่นเรื่องงานเรื่องเงินทำให้มีเวลาให้กันได้น้อยลงความสัมพันธ์เลยไม่ค่อยมีความตื่นเต้นเท่าช่วงแรกถึงแม้บางช่วงสถานการณ์เหมือนจะดีต่อใจมากแต่ผ่านไปสักพักก็เริ่มมีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นทำให้บรรยากาศดูตรึงๆนิดๆหรืออยู่ดีๆก็เงียบหายจากกันไปแบบงงๆเหมือนคนโกรธกันบางคู่อาจถึงขั้นบล็อกปิดกั้นหรือมีกำแพงใส่กันไปกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับผมเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยนะฮะแต่ทีนี้มาดูฝั่งของคนที่มีคู่แล้วเลือกหมายเลข2กันบ้างครับมาดูกันว่ากองนี้จะเป็นยังไงนะครับกองนี้ถ้าคุณจริงจังซีเรียสและตั้งความหวังกับความสัมพันธ์ไว้สูงเกินไปบทสรุปอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณหวังง่ายๆเพราะใครสักคนอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกดดันบ่อยจนไม่ค่อยอยากจะเจออีกฝ่ายหนึ่งเท่าไหร่บางคู่เหมือนยังมีเรื่องต้องปรับกันอีกเยอะเพราะอาจจะมีความแตกต่างกันหลายเรื่องเช่นอายุนิสัยวัฒนธรรมการใช้ชีวิตและสิ่งแวดล้อมรอบข้างดังนั้นถ้าค่อยๆปรับค่อยๆประคองความสัมพันธ์ไปแบบสบายๆไม่รีบความสัมพันธ์อาจจะยืนยาวมากขึ้นและมีบทสรุปที่ดีกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเพราะเห็นข้อเสียกันมาหมดแล้วแต่ถ้าไม่สามารถปรับตัวยอมรับข้อเสียของกันและกันได้ก็อาจจะต้องแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองก่อนพอถึงเวลาก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกสุดท้ายก็จะได้ลงเอยอยู่ด้วยกันแบบงงๆเพราะพึ่งพาอาศัยกันไปอีกนานนั่นเองครับทีนี้มาถึงคนที่เลือกหมายเลข3นะครับผมคนที่มีสถานะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะผมแล้วเลือกหมายเลข3นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันนะครับกองนี้มีโอกาสพัฒนาไปถึงขั้นคบเป็นแฟนกันเลยแต่เหมือนความสัมพันธ์จะไม่ราบรื่นยืนยาวสักเท่าไหร่เพราะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ตามมาใครสักคนอาจมีนิสัยการรักการเที่ยวรักอิสระเป็นคนที่มีเพื่อนมีสังคมเยอะจึงไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจในความสัมพันธ์ทำให้มีปัญหาจุกจิกตามมาเยอะบางท่านอาจจะเจอกับคนที่มีความคิดทัศนคติแย่มากจนบางครั้งก็คุยกันยากแต่พอต้องห่างกันไปจริงๆกลับมีความรู้สึกโหยหาอาลัยอาวรณ์และอยากกลับมาแก้ไขความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นสุดท้ายก็กลับไปติดต่อกันอีกและวนเวียนอยู่แบบนี้บ่อยครั้งจนใครสักคนเริ่มอยากเผื่อใจ หรือตัดสินใจเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก่อนดีกว่า ว้าวนะฮะก็อาจจะมีเจ็บซีดเล็กน้อยนะฮะทีนี้ไปดูฝั่งของคนที่มีคู่แล้วเลือกเบอร์ 3 กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ กองนี้มีโอกาสไปได้ไกลถึงขั้นแต่งงาน หรืออยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว แต่กว่าจะถึงวันนั้นก็เหมือนจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทดสอบความสัมพันธ์เยอะมาก ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่อาจจะมาจากความแตกต่างเรื่องฐานะ สังคม หน้าตาทางสังคม หรือมีเรื่องมือที่ 3 เข้ามาพัวพัน บางคู่อาจจะมีปัญหาคนรอบข้าง ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ทำให้มีเรื่องไม่เข้าใจกันตามมา จนอาจจะถึงขั้นต้องจบลง หรือแยกย้ายกันไปก่อน แต่สุดท้ายก็เหมือนจะตัดกันไม่ขาดเพราะไม่สามารถหาคนมาทดแทนอีกฝ่ายหนึ่งได้ง่าย ๆ และก็ต้องกลับมาสานความสัมพันธ์กันต่อเหมือนเดิม ทีนี้ก็ถึงคิวของคนที่เลือกเบอร์ 4 แล้วนะครับ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเลือกเบอร์ 4 นะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ กองนี้โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่อนข้างน้อย เพราะใครสักคนอาจจะยังเผื่อใจไว้อยู่ เหมือนยังอยากเลือกอยากใช้ชีวิตแบบอิสระนี้ให้เต็มที่ อยากทำงานหาเงิน หรือทำให้ชีวิตตัวเองดีมากกว่านี้ก่อนทำให้บางครั้งเหมือนคนที่ไม่ค่อยอินกับเรื่องของความรัก และยังไม่พร้อมหยุดที่ใครในตอนนี้ บางท่านอาจจะกำลังสานความสัมพันธ์กับคนที่มีนิสัยใจร้อน เอาแต่ใจ พูดไม่ค่อยคิด และไม่ค่อยรักษาน้ำใจใครทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกเหนื่อย และท้อใจได้เสมอ บางท่านอาจเริ่มปลงได้แล้ว แต่บางท่านเหมือนยังมีความรู้สึกผิดหวังและเสียใจตลอด จนบางครั้งอยากจะถอดใจแล้วเดินถอยออกมา ดังนั้นบทสรุปของความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นได้แค่คนที่เคยคุย เคยรู้จักกันเท่านั้นครับ <laughs> โอ้โห คนเลือกเบอร์4เนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ทีนี้มาดูฝั่งของคนที่มีคู่แล้วเลือกเบอร์ 4 กันบ้างนะครับ กองนี้มีโอกาสวางแผนไปได้ไกลถึงขั้นแต่งงาน แต่กว่าจะถึงขั้นนั้นก็เหมือนยังมีเรื่องต้องปรับกันอีกเยอะ เพราะต่างฝ่ายต่างก็มีข้อเสียของตัวเองที่ทำให้อีกฝ่ายรับได้ยาก เช่น ใครสักคนอาจมีนิสัยเอาแต่ใจ เข้าถึงยาก ไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกใครทำให้มีปัญหาจุกจิกตามมาเยอะ จนใครสักคนมีความรู้สึกเบื่อหน่าย และเหนื่อยใจมากทำให้ความสัมพันธ์ยังมีระยะห่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้นเป็นบางช่วง บางคู่อาจจะถึงขั้นต้องลดสถานะลงมาเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้องกันไปก่อน แต่พอจะต้องจบหรือห่างกันไปจริง ๆ ก็เหมือนยังมีความรู้สึกคิดถึง และอยากรับรู้ความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ เพราะรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันและกันไปแล้ว สุดท้ายก็ต้องกลับไปติดต่อกันอีก แต่กว่าความสัมพันธ์จะลงตัว หรือได้แต่งงานอยู่ด้วยกันนั้น ก็อาจจะต้องผ่านการกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันหลายรอบมากครับ อ้าวล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม รู้สึกว่าตรงกับที่ตัวเองพบเจอกันหรือเปล่านะครับผมตรงใจกับคำตอบที่ได้ไหมนะครับ แล้วยังไงนะผมฝากคอมเมนต์บอกกับผมด้วยนะครับ ว่าตรงหรือไม่ตรงนะฮะแล้วไว้คราวหน้าครับผมจะเอาโอกาสดีๆจาก chillchilltarot นะผมมานั่งให้ความสนุกกับพวกคุณอีกนะฮะแล้วยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ